สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเกี่ยวข้าวที่นาสวนยางนี่ก็ไม่เยอะมีประมาณ สองให้ สองให้ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ
ค่ะอันนี้เราก็เตรียมตัวใส่เสื้อผ้า กันแดดเนาะป้องกันผิวนิดนึงหมาก็มาวุ่นวายวนอยู่นั่นแหละเพราะว่านานๆทีกว่าจะมาหามันมันไม่มีเพื่อนเล่นมันก็อยู่คนเดียวขามันเจ็บด้วยนะเดี๋ยวจะใส่หมวกมันก็โอ๊ยมันสวมถุงมือไปลงไปเกี่ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวไป เกี่ยวไปเรื่อยๆเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอามาช่วยหน่อยเร็ว ไม่ไหวแล้วมาช่วยเกี่ยวหน่อยอ่ะเกี่ยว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 ไปอีกเกี่ยวไปอีกเกี่ยวไปโอ้ทำไมธงมันใหญ่จังว่ามันคือนานฮอดฝั่งฮอดฟ้าแท้ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอ่ะเหยียบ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 วางวางวางเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว โอ้ยยามใดมันจีฮอด ฝั่งฝันเนาะเกี่ยวเกี่ยว อ่ะแม่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวอ่ะเกี่ยวเกี่ยวก็กองกองกองมัดมัดมัด ตากแดดไว้สักสองสามวันเด้อกว่าจะ มามัด เป็นข้าว โอ้ยนานเสร็จเถอะเนาะเร็วๆร้อนร้อนร้อนช่วยกันช่วยกันแล้วก็มาถ่ายรูปเดินสวยๆนะคะเหมือนแบบนางสาวไทยร้อนจะตาย